นะฮะผมจะบอกให้นี่ครับ จินตนาการเหรอ เนี่ยจินตนาการเหรอ ดูครับจินตนาการเหรอครับอ่าคุณปอเช่คุณดูนะฮะจินตนาการเหรอ ก่อนที่จะพูดอะไรเนี่ยผมจินตนาการเหรอ แล้วเนื้อแบบนี้เก๊เหรอ เออ บอกผมหลงทางนี่คืออะไรครับเนี่ยฮะคืออะไรคุณปอเช่คุณตอบผมหน่อย อ่าคุณปอเช่คุณตอบผมนิดนึงนะฮะเนี่ยนี่คืออะไร นี่คืออะไรครับนี่เห็นไหมครับนี่หลงทางหลงทางต่อไปนะหลงทางต่อไปครับนะฮะจินตนาการคืออะไรครับ นะจินตนาการคืออะไรจินตนาการมากไปเลอะเทอะคืออะไร อ่ะนี่คืออะไรครับตอบได้ไหม ตอบได้ไหมเนี่ยเห็นไหม คืออะไรครับ คืออะไรครับ ตอบได้ไหมครับปอเช่นะครับ add ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะฮะ นะฮะอ่ะช่วยพิมพ์ให้หน่อยครับเพื่อนๆพิมพ์ให้หน่อยครับนะฮะบอกผมจินตนาการอ้าวพิมพ์ add ไอ ดี ไลน์ให้ผมหน่อย ให้เขา add มาให้เขา add มานะครับส่งพระมาครับแล้วดูครับนี่คืออะไร นี่ครับที่เห็นอยู่เนี่ยคืออะไร อ่ะตอบหน่อย เห็นไหม เห็นไหมครับคุณปอเช่ ก่อนจะพูดอะไรนะครับคุณโตไหมคุณถามผมหรือยัง คุณตอบผมไหมว่าคุณไม่เห็น คุณตอบผมไหม เอออ่ะดูครับดูคุณบอกผมหลงทางอ่าดูนะครับดู ไม่เห็นจริงๆอ่ะแล้วนี่อะไรครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่อะไรเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคุณปอเช่คุณเห็นไหมครับนี่ เนี่ยคุณเห็นไหมคุณดูลายศิลปะลายเส้นลายน้ำเป็นไหมเนี่ยคุณเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยลายเส้นเนี่ยที่เห็นเนี่ย อ่าคุณปอเช่คุณดูนะครับนี่โตเนี่ยสระโอตอเต่าเนี่ย พรหมรังสีเนี่ยคุณเห็นไหม แล้วคุณหยิบพระคุณนะครับมาส่องดูนั่งดูหน่อยว่ามุมเนี้ยเขาเขียนโตไหมมุมเนี้ยเขาเขียนโตไหมตรงนี้เขาเขียนโตไหมผมบอกได้เลยว่าพระคุณเป็นเจริญ ถ้าคุณเล่นตามเซียนพระคุณคือเจริญ นะครับไม่ใช่สมเด็จโตและคุณดูนะครับว่าเจริญสร้างพระในปีไหนนี่ครับเขาสร้างพระในปีสองพัน สี่ร้อยนะครับสามสิบเจ็ด มันคือสมเด็จโตไหมคุณปอเช่ครับคุณดูนะฮะ ผมเนี่ยพยายามทำให้คุณเห็นถ้าคุณบอกไม่เห็นจริงๆนะคุณดูนี่ครับ มันตัวเล็กนะฮะนี่ฮะนี่คุณดูนะครับนี่มันตัวเล็ก นี่บอกว่าผมเลอะเทอะหรือว่าผมหลงทางคุณดูก่อนนะครับ add ไอ ดี ไลน์ผมได้เลยเอ้ยเอา add ออกเอา add ออกพี่พร ไม่มี add ไม่มี add นะไม่มี add นะครับ ผมให้ add นะครับให้ add นะครับแต่ไม่มี add นะฮะ add ไอ ดี ไลน์มานะครับแล้วส่งพระมาเดี๋ยวผมจะให้คุณดูว่าเนี่ยเนี่ยคืออะไรเนี่ยสระโอนะครับ อ่าพี่เอพี่พี่แอนเห็นนะครับเนี่ยฮะสระโอโตเนี่ยฮะพรหมรังสี เอาแท้สิครับทำไมฮะแท้ครับ แท้ครับคุณบอกแท้เลยครับแท้ครับ ผมกล้ารับประกันเลยครับแล้วคุณไปดูพระแท้ของคุณคุณดูนะฮะคุณบอกว่าพระแท้เป็นยังไงนะไหนคุณพูดหน่อยฮะอันนี้คุณจะคุณเข้ามาก็ดีแล้วพวกคุณนะครับพวกคุณที่เป็นอ่าพวกสายห้างหรือสายอะไรก็แล้วแต่นะเข้ามาก็ดีครับดีอ่าพูดมาแท้เป็นยังไง ต้องสมาคมไหนคุณบอกมานะฮะ นี่ฮะสมาคมไหนคุณบอกมาเลยมา คุณจะเอาแบบไหนเจริญผมก็มีคุณจะเอาไหมคุณกล้าไปถามไหมว่าเซียนใหญ่ที่เป็นตัวจริงอ่ะ เล่นพระอะไร คุณกล้าถามไหม ถ้าเขาไม่เล่นพระเจริญให้มาบอกผม ผมจะชี้ให้ดูทีละองค์เลยเจริญกับปู่นาคอ่ะ ผมจะชี้ให้ทีละองค์เลย เออถูกต้องมา แล้วผมมันจะฟ้องผมก็ได้นะถ้าผมชี้ว่ามันไม่ใช่สมเด็จโต ไอ ดี ไลน์ผมนี่ครับติดต่อมาได้เลย อ้าว พี เอส จี เอ คือออกได้ไหมครับ พี เอส จี เอ ออกได้ครับทำไมออกไม่ได้อะ ออกมาแล้วครับ แล้วแล้วทำไมผมต้องให้อะไร พี เอส จี เอ คือที่ไหนครับสถาบันไหนแต่ถ้าเกิดว่าของเนี่ยฮะผมกำลังนั่งดูอยู่นี่ฮะนี่ฮะ สถาบันนี้เหรอ อันนี้เหรอ สถาบันนี้เหรอ หรือเปล่าครับ สถาบันนี้หรือเปล่าครับ พี เอส จี เอ ป่ะอันนี้ป่ะ นี่ เอ ซี ไอ ครับ พี เอส จี เอ คือสถาบันใคร อ่ะผมถามหน่อย สถาบันที่ได้รับยอมรับที่สุดครับสถานที่สถาบันที่ได้รับได้การยอมรับที่สุดครับสถาบันของใครล่ะ เอามาสิมันมีการยอมรับเนี่ยผมถามว่าสถาบันพวกเนี้ย นะฮะของป่องจานอ่า ถ้าของป่องนะครับถ้าของป่องนะครับผมบอกเลยว่านะฮะ ไหนพี่บอกผมหน่อยนะครับว่า พี เอส จี เอ ที่พี่ว่าเนี่ยนะฮะเป็นพระถูกต้องไหมอ่าดูนะฮะ พอดีเลยเข้ามาถ้าพี่อยากจะให้ผมเทียบกับป่องก็ได้เลยระดับโลกครับโอ้โหระดับโลกเขาทำวิจัยหรือเปล่า ถ้าระดับโลกเขาทำวิจัยและตีวารสารหรือเปล่า